ถามถึงเรื่องคุณเรนนี่อะครับที่มีการพูดบิดเบือนประวัติศาสตร์ แล้วก็ในเรื่องของศาสนาการไปในสถานที่สำคัญของทางศาสนาด้วย ตรงนี้เริ่มมีคนวิพากษ์วิจารณ์ครับได้รับรายงานมาบ้างหรือยังครับ
ก็ผมเองก็ได้รับรายงานจากสำนักพุทธนะฮะ แล้วก็ได้ดูข่าว แต่ปกติผมผมไม่เคยดูช่องรายการในช่องส่องผีอะไรเนี่ยนะ ก็เพิ่งมาได้เห็นทีหลัง ก็สืบเนื่องจากว่า ทางผู้จัดรายการคุณบ๊วยและคุณเรนนี่ และมีอะไรคุณเจมส์หรือไงผมไม่แน่ใจนะ ก็ไปที่วัดศาลาลอย ที่จังหวัดนครราชสีมาที่อำเภอเมืองเขตเทศบาลนี่นะครับ แล้วก็ได้ไปจัดรายการนะครับ ซึ่งมีความบิดเบือนทางประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยดูแล้วเป็นความไม่เหมาะสม นะครับ เราก็ในฐานะที่ดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนา ก็ให้ทางสำนักงานพุทธเนี่ยได้ไปตรวจสอบในเบื้องต้นก็สิ่งแรกก็คือว่าได้ขออนุญาต เป็นลายลักษณ์อักษรจากทางวัดหรือเปล่า จากการตรวจสอบเบื้องต้นก็ผลปรากฏว่าไม่มีการขออนุญาตที่เป็นลายลักษณ์อักษร ก็มีอาจจะไปขอด้วยวาจากับท่านเจ้าอาวาสนะครับในเบื้องต้น สองจากการที่มีการบิดเบือนเกี่ยวกับประวัติของคุณย่าโม นะครับ กับคุณย่าบุญเหลืออย่างเงี้ย เราดูแล้วมันก็ไม่เป็นสิ่งที่บิดเบือนประวัติศาสตร์และเป็นสิ่งที่เขาเนี่ยไม่รู้ของไม่รู้ประวัติศาสตร์จริงๆ และเป็นสิ่งที่ ทราบกันอยู่ว่าคุณย่าทั้งสองท่านเนี่ยเป็นที่เคารพของชาวโคราช แล้วก็โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนก็ให้ความเคารพนะ อันนี้เนี่ยทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้ ผมได้สั่งให้ดำเนินการ เอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยส่งให้กับไปยังกรมศิลปากร ซึ่งกรมศิลปากรเนี่ยจะเป็น เอ่อ เป็นศูนย์รวมของประวัติทั้งหมดนะครับหอหอประวัติแห่งชาติจะอยู่ที่นั่นเพื่อให้ดำเนินคดี นะครับ ถ้าบิดเบือนประวัติศาสตร์จริงๆก็จะดำเนินการ โดยเราเป็นคน support ข้อมูลต่างๆให้กับทาง กรมศิลปากรนะครับ และทำนองเดียวกันเดี๋ยวเราก็จะให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ย ได้ทำข้อมูลต่างๆส่งไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งถือว่าก็เป็นผู้เสียหายท่านหนึ่งเหมือนกัน นะครับ ให้ดำเนินการ อย่างเด็ดขาดครับ
เห็นว่ามีการพูดคุยอ้างว่ามีการพูดคุยกับ อ่ากษัตริย์หรือว่าบุคคลที่เคยสูญเสียชีวิตไปแล้วแบบนี้จะเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนไหมครับ
อันนี้เดี๋ยวก็ต้องดูนะฮะว่าอันนี้ถ้าสมมุติเราดำเนินคดีเราฟ้องแล้วเนี่ยนะครับทางจังหวัดหรือทางกรมศิลปากรได้ดำเนินการแล้วก็เป็นเรื่องตำรวจ ที่ตำรวจจะต้องไปสืบสอบนะครับว่า ว่า ขั้นตอนเป็นยังไงครับ
เบื้องต้นได้คุยกับคุณเรนนี่บ้างหรือยัง
ไม่ได้คุยไม่เคยคุยฮะทางรายการนี้ผมยังไม่เคยดูเลยฮะ ก็มาดูตอนหลังตอนที่เป็นประเด็นแค่นั้นเองแต่ดูแล้วก็ไม่สบายใจ ครับ
จะให้ในส่วนของผู้ว่าฟ้องเลยหรือว่าให้พศฟ้อง
คือพศไม่ได้มีหน้าที่ในการฟ้องนะครับพศยังไม่ใช่ผู้เสียหาย ผู้เสียหายน่าจะเป็น หอประวัติศาสตร์คือหอจดหมายเหตุอะนะของกรมศิลปากร ในฐานะที่เขาบิดเบือนประวัติศาสตร์แล้วก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัด ในฐานะที่ เอ่อเป็นเรื่องราวของจังหวัดนะครับแล้วอีกท่านหนึ่งก็น่าจะเป็นถ้ายังมีอยู่นะก็คือญาติพี่น้องของคุณย่า นะครับ
เรื่องนี้สามารถที่จะไกล่เกลี่ยกันได้ไหมคะหรือว่าต้องดำเนินการฟ้องร้องให้ไอ้นั่นก่อน
ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยชาวโคราชคงไม่ยอมนะ นะครับคงไม่ยอมเพราะมันไปเกิดความเสียหายค่อนข้างมากแล้วก็เหมือนกับ เรียกว่าลบหลู่ก็ได้
อือฮึ
นะครับ
เขามาขอขมาไปขอขมาคุณย่าบุญเหลือย่าโมอะไร
อันนี้อันอันนี้อันนี้ผมผมไม่ทราบนะครับอันนี้ผมไม่ทราบ
จะถือว่าเป็นเคสตัวอย่างเลยไหมคะหรือว่าก่อนหน้านี้เราเคยมีกรณีแบบนี้ไหมทางพศเคยระบุหรือว่า
ยัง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 คือคืออาจจะมีบ้างแต่ไม่ขนาดเรียกว่าไปที่วัดแล้วก็
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเคยมีไหมคะ
ไปนั่งแล้วก็ผมเห็นในทีวีแล้วมีกราฟิกแล้วก็บอกได้ยินเสียงพูดอะไรหรืออะไรทำนองนั้นผมผมผมดูแล้วผมก็ ว่ามัน มัน มันไม่น่าจะเป็น มันไม่น่าจะเป็นความจริง
อือฮึ
อย่างอย่างเคสต่อๆไปจะต้องให้ระงับการออกอากาศก่อนไหมครับ
คืออย่างนี้เคสต่อๆไปเนี่ยเป็นเรื่องเราเองเรากำลังให้ทางสำนักงานพุทธเนี่ยมีจดหมายไปถึงกสทช.เหมือนกันให้ช่วยตรวจสอบอีกแรงหนึ่ง ส่วนเขาจะไปทำที่ไหนถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับวัดวาอารามเนี่ยก็ไม่ใช่ส่วนที่สำนักพุทธจะดูแล นะครับแต่เรื่องนี้ก็ได้แจ้งไปยังสำนักพุทธไปแล้วว่าให้มีจดหมายไปถึงวัดสำคัญสำคัญทั่วประเทศนะครับว่าในในกรณีที่มีใครจะมาจัดรายการลักษณะอย่างนี้อีกเนี่ย ก็ต้องพิจารณาให้รอบคอบครับ
หมายถึงต้องแจ้งมาที่พศก่อนไหมคะถ้าเกิดว่าจะเข้าไป
คือคือไม่ไม่คือทางวัดเนี่ยเป็นอำนาจของท่านเจ้าวาดอยู่แล้วเพราะสังฆาธิการท่านมีอำนาจที่จะให้คนเข้าไปดำเนินการเพราะยังมีเยอะแยะไปที่บางทีไปทำรายการท่องเที่ยว ไปทำรายการท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ทางพุทธศาสนาเงี้ยเราก็อนุญาตอยู่แล้วแต่ไม่ต้องขอสำนักพุทธขอทางวัดได้เลยนะครับท่านเจ้าวาดมีอำนาจอยู่แล้วนะครับแต่ในกรณีนี้เนี่ย ทั้งผู้ดำเนินรายการท่านไม่ได้ขอวัดอย่างเป็น อักษรนะเป็นลายลักษณ์อักษรนะท่านไปขอด้วยวาจาเฉยๆ
รัฐมนตรีเป็นห่วงไหมฮะระยะหลังนี่มีรายการเกี่ยวกับทำนองผีผีสางๆในทีวีเยอะฮะรัฐมนตรีฮะ
ผมผมผมดูแล้วไม่สบายใจนะจริงๆมันเหมือนกับ เป็นอะไรที่ มันเป็นอะไรที่เหมือนกับ มันดูแล้วมันแบบไม่ไม่ไม่ใช่อะเอางี้ดีกว่า นะครับเรื่องนี้ก็ต้องฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับในการดูท่านก็ต้องพิจารณาพิเคราะห์นิดหนึ่งนะครับ
อันนี้รวมถึง ในเรื่องของพระสงฆ์ที่ไปปรากฏตามข่าวแสดงอิทธิฤทธิ์อะไรต่างๆด้วยนะครับ
คือในเรื่องของพระสงฆ์ที่ไปแสดงอิทธิฤทธิ์ต่างๆเนี่ยมันมีมติมสอยู่แล้วนะครับทางมหาเถรสมาคมท่านดูแลอยู่แล้วครับ นะโอเคไหม
ค่ะ
นะ
โอ้
นี่มีสูจิบัตรไงใช่ไหมใบอนุโมทนาบัตร
เรื่อง
ที่เขาไปบริจาคไง
อ๋อ
นะครับซึ่งใบอนุโมทนาบัตรอย่างนี้มันก็ จริงๆก็ เขาออกได้หรือไม่ได้ผมไม่ทราบแต่ว่าจริงๆแล้วเอาไปใช้ทางราชการไม่ได้อยู่นะไปหักลดหย่อนอะไรก็ไม่ได้ นะครับ
นี่แสดงว่ามีการรวบรวมข้อมูลมาให้รัฐมนตรีส่วนหนึ่งแล้วเหรอคะ
ครับครับก็ผมก็ขอข้อมูลมาได้สองสามวันแล้วสามสี่วันหลังจากมีข่าวก็ก็ก็ขอข้อมูลแล้วก็ ชาวโคราชเจอผมก็ บอกกับผมว่ารู้สึกไม่สบายใจ แล้วก็รู้สึกบางท่านก็รู้สึกจะ เหมือนกับ
โมโห
โมโหเป็นเดือดเป็นแค้นเอางี้ดีกว่า
กันเยอะครับ
อ่ะเป็นเดือดเป็นแค้นแล้วก็แสดงความไม่พอใจเอางี้แล้วกันนะ
เขาเขาบอกรัฐมนตรีไหมคะว่าเขาเขาจะแสดงเอ่ออาการหรือว่าจะจะทำดำเนินการยังไง
คงคงคงไม่ใช่อย่างนั้นเป็นการแสดงออก ทางทางจิตใจมากกว่านะครับแต่ว่าไม่ไม่ได้ไปอะไรที่นั่นแต่ว่า
คือไม่ถึงไม่ถึงขนาดว่ากลุ่มนี้ห้ามเข้าโคราชอะไรไม่ถึงขนาดนั้น
ก็คงคงคงไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ว่าเราก็ดำเนินการตามกฎหมายนะถ้าสมมุติเขาผิดกฎหมายตรงไหนเราก็ดำเนินการขั้นเด็ดขาดนะ
ค่ะ
ครับครับ
รบกวนถามค่ะนะคะถ้าเกิดว่าอย่างกรณีที่รายการอยู่กับผีอย่างเงี้ยค่ะเข้าไปขออนุญาตทางวัดแล้วเจ้าอาวาสไม่อนุญาตอะค่ะเราต้องเรียกเอ่อวัดมาคุยอะไรอย่างนี้ไหมคะ
คืองี้มันเป็นอำนาจของทางวัดนะฮะ ว่าว่าจะให้ใครเข้าไปทำรายการอะไรในวัด นะครับก็ดูความเหมาะสมนะฮะถ้าเป็นอะไรที่มันไม่มีความเหมาะสมทางวัดก็คงไม่อนุญาตอันนี้ขึ้นอยู่กับท่านเจ้าอาวาสและเจ้าคณะจังหวัดนะฮะ นะครับโอเคขอบคุณมากนะ
ท่านรัฐมนตรีครับ จะเดี๋ยวต่อไปจะมอบเป็นลายลักษณ์อักษรไหมฮะไอ้เรื่องที่บอกว่าจะมอบให้ไปแจ้งความ
ไม่ไม่เราไม่ได้มอบไปแจ้งความเราไม่ได้มีสิทธิ์ในการแจ้งความและเราไม่ใช่ผู้เสียหายสำนักพุทธไม่ใช่ผู้เสียหาย ผู้เสียหายก็คือกรมศิลปากรในฐานะที่ดูแลเขามีหอหอจดหมายเหตุหอประวัติศาสตร์ ในเมื่อใครบิดบิดเบือนแล้วเนี่ยแต่เราเนี่ยเป็นคนให้ข้อมูล กับเพิ่มเติมไปยังว่ามันเกิดเหตุโคราชแล้วมียังไงอะไรอย่างเงี้ยให้ข้อมูลไปยัง ทางกรมศิลปากรและกรมศิลปากรก็จะไปดำเนินการ
ก็ตอนนี้ก็
แต่เราทำนองเดียวเราก็จะให้ข้อมูลเช่นเดียวกันไปยังผู้ว่าราชการจังหวัด
ตอนนี้ก็สอง
ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดดำเนินการ
สองส่วนนี้เป็นหลัก
สองส่วนนี้ไปแล้วสองส่วนนี้จะเป็นผู้เสียหาย
ครับ
นะครับโอเคขอบคุณมากนะครับ ผมเห็นมันเป็นกราฟิกอะไร